สวัสดีค่ะไปไหนคะ ลองทรงสูง ปรึกษาชุดหรือยังคะว่าจะตัดรองทรงสูงนะคะ ไปโรงเรียนเรียนอยู่มอะไรคะม.5 โตไวนะลูกเนาะ โอเค ไม่สั้นมากใช่ไหมหันหลังนิดนึงค่ะ ปรึกษาชุดแล้วนะว่าเรามาตัดผมตรงนี้นะ ลองทรงสูง พี่กรณ์ว่างไหม มานิดนึงมานิดนึงค่ะอย่ากลัวอย่ากลัวน้องฉีดยาแล้ว หันหน้านู่นนิดนึง ตัดรองทรงสูงให้น้องหน่อย นะคะ ไม่ต้องอะไรหรอกนะเขาปรึกษากันแล้วผมกับชุดเข้ากันนะครับเป็นยุคใหม่ผู้หญิงยุคใหม่ผมสั้นพันเดียวกันมาพี่แจ็คเลยค่ะไป เอาใหญ่ๆผมมากนะคะพันเดียวกัน ประเภทเดียวกัน ไปเร็วๆเร็วๆมาเร็วๆเดี๋ยวรอ เสร็จแล้วนะคะตามไปดูนางนะคะตามมาเร็วๆ เรียบร้อยยังคะ ไหนดูซิเข้ากับชุดไหมพี่กรณ์เปิดดูซิ น่ารัก โอ้ยสวยอะเป็นผู้หญิงผมสั้นเลยเนาะ วันหลังไม่เอานะไปบอกเขาบาไอ้อะไรนะลองทรงสูงอะไม่ได้นะ โอเคไหม แล้ว อ่ะมาดูซิอ่ะลุกขึ้นมานี่ก่อนลุกมาเดี๋ยวพี่กรณ์เก็บภาพไว้ก่อน นี่พี่กรณ์จัดให้ ผมค่ะ นักเรียนชาย ฝากบอกพี่คะเราส่งที่นี่หวานไหม
ตรงนี้หวานมากเลยค่ะเหมาะสำหรับเล่นมปลาย
เหมาะสำหรับตุ๊ดม.ปลายตุ๊ดเด็กกับไป barber อันนี้ตุ๊ดใหญ่แล้วเนี่ยม.5แล้วจ้ะ รุ่นนี้แหละไปละ สวัสดีค่ะ